สวนทุเรียนปราจีนนะครับท่านผู้ชมครับ สวยติดถนนนะครับ นี่ครับ หนึ่งร้อยสามสิบ ต้นให้ผลผลิตแล้วนะครับ ที่สวนติดถนนลาดยางทั้งด้านหน้าแปลงแล้วก็ด้านหลังแปลงด้วยนะครับ พิกัดตำบลดงขี้เหล็กอำเภอเมืองปราจีนบุรี พื้นที่กำลังดี สาม ไร่ หนึ่ง งาน หกสิบห้า ตารางวานะครับ เอกสารโฉนดนะครับ ขายไร่ละ สอง ล้านบาท ต่อรองได้นะครับ นี่ครับ ทำเลสวยก็แพงหน่อยนะครับ ราคาเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนะครับ ปลูกทุเรียน หนึ่งร้อยแปดสิบ ต้น ติดลูกแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบ ต้นนะครับ เป็นหมอนทองนะครับ ทุเรียนปราจีนนะครับ ถือว่ามาแรงนะครับ รสชาติดีนะครับ เป็นที่นิยมนะครับ ในสวนก็มีนกหยิบ มีพวงมณี มีก้านยาวด้วยนะครับ แต่ส่วนใหญ่เป็นหมอนทองนะครับ มีน้ำใช้สปริงเกอร์ทุกต้น มีบ่อบาดาล พร้อมบ่อพักนะครับ มีกระท่อมในพื้นที่นะครับ หนึ่งหลัง นี่ครับ แล้วก็ส้วมนะครับ หนึ่งหลัง อากาศดีนะครับ ติดธรรมชาติ ที่ดินติดถนนลาดยางนะครับ การเดินทางสะดวกสบายอยู่ในชุมชน ไม่เปลี่ยวนะครับ ออยู่อาศัยยามเกษียณได้ครับ มันพักต่างอากาศสบาย ไม่ห่างจากตัวเมืองนะครับ นี่ครับ ก็ นี่ครับ ก็นิคมโรจนะ สี่สิบ กิโลนะครับ นี่ครับ สุวรรณสอนเดิม สามสิบสาม แค่ แปดร้อย เมตรนะครับ นี่ครับ สุวรรณสอนใหม่ สอง กิโลเมตรครับ โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร สิบ นาทีนะครับ ตัวเมืองปราจีน ราว สิบ นาทีเท่านั้นนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ สนใจก็สอบถามได้นะครับ แอดมินก็พยายามนะครับ เอาที่สวนทุเรียนหลากหลายมาให้ท่านพิจารณานะครับ เห็นไหมครับว่าไร่ละสองล้านก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นที่แอดมินเอามาลงนะครับ ราคาถูกทั้งสิ้นนะครับท่านผู้ชมครับอตอนนี้ก็ไปกันอย่างนี้แล้วนะครับ ให้ท่านได้รู้ไว้นะครับ ก็ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่านะครับ แต่บางคนถูกใจยังไงก็ไม่แพงนะครับ ก็ต่อรองราคาได้นะครับ คนอยู่แถวนั้นนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับผม